คนฉลาดรู้ขอบเขต คนโง่ชอบล้ำเส้น จักรพรรดิจีนที่ยิ่งใหญ่ เขาจะไม่ยึดครองดินแดนที่ปกครองไม่ได้ เพราะรู้ว่าการขยายตัวเกินขอบเขตจะทำให้อาณาจักรล่มสลาย แต่คนโง่นั้นจะคิดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดี สุดท้ายอาณาจักรล่มสลายเพราะปกครองไม่ไหว ในที่ทำงานก็เหมือนกัน คนที่เก่งจริงจะไม่ยุ่งกับงานที่ไม่ใช่หน้าที่ แต่จะมีคนจำพวกหนึ่ง พวกเขาจะเป็นคนที่ชอบแสดงความเก่งในเรื่องที่ไม่รู้ ยุ่งกับงานทุกแผนก แย่งเครดิตจากคนอื่น เหมือนลิงที่คิดว่าตัวเองเป็นเสือ จะล่าเหยื่อด้วยตัวเองได้ คนที่เข้าใจขอบเขต พวกเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานตัวเอง ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความสามารถ และเมื่อมีโอกาสขยายขอบเขต พวกเขาจะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับโอกาสใหม่ๆ อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ คุณจะเปลี่ยนไป